กลุ่มปิดครับไลน์ครับ ดี <laughs> สวัสดีครับ เพจมิสแกนนะครับผม
เอากลุ่มปิดก็กดมาได้เลยนะจ๊ะโค้งสุดท้ายใครซื้อบัตรไปซื้อไลน์แอดได้เลย
499 ครับ
499 สำหรับฟิลิปปินส์
499
499นะรีบๆเลยเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันนะ
เดี๋ยวไม่ทัน
นะ
ใช่ ใช่อีกไม่กี่วันแล้วจะต้อง
กดตอนนี้ได้เลยจะได้
รีบ ได้กดแล้วกดอีกได้อีก
กดอีกเดียว
กดได้อีกนะสมัครได้เรื่อยๆเลย สมัคร499ได้เรื่อยๆเลย ใช่สมัครได้เรื่อยๆ สมัครได้ไม่อั้น โอเค ไปแล้วนะ
ทุกคน499จ้าพิมพ์มาหน่อยเร็ว แล้วก็ใครที่จะซื้อบัตรนะครับตอนนี้ยังซื้อได้ไปซื้อได้ที่ LINE แอดเลยนะจ๊ะที่ LINE แอด Miss Grand นะสำหรับ รับชมคอนเสิร์ต Grand Concert อิงฟ้า Live in the Philippines นะครับพรุ่งนี้เป็นรอบมีเป็น Welcome Party แล้วก็คอนเสิร์ตวันที่6พฤศจิกายนนะจ๊ะ
ชุดสแน็คแกะน้อย โอ้โหชุด น้องแกะ
ตอนแรกฉันนึกว่ามาริโอ
ชุดแกะ เหมือนกัน
เขาบอกว่าให้ไลฟ์ขายคุณปิดด้วย
นี่ไงบอกแล้ว
บอกยัง
ได้แล้วครับ
3อะไรนะ
499ครับบอก
499
499
ฟิลิปปินส์จ้า499ต่อลูก กินมาได้เลย
ไม่ใช่ครับ399คือของแคนเบเดียนะครับใช่
ใช่ อันนี้ 499มาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราไปไลฟ์บรรยากาศในกลุ่มปิดแล้ว499รีบด่วนนะให้แอดมินดึงนะครับแอดมินปักเลขบัญชีหน่อยแอดมิน
499
รีบดึงนะแอดมิน
499กับ3 9 499ก่อน 399 ค่อยซื้อ
499 พิมพ์มา คุณลูกค้าไม่ได้ดู
<laughs>
เป็นไรคะลูก ไม่สบายหรอ เจ็บคอมากเลย
อันนี้ไลฟ์กลุ่มไลฟ์ที่เพจ
กลุ่มปิดปิดเปิดเปิด
ครับ
ปิดปิดเปิดเปิดเปิดบ้างปิดบ้าง
แล้วก็เปิด
วันนี้เขาแต่งตัวเท่ๆนะเนี่ย
เสื้อแฟนค่ะ
นี่
ด้วยนะเดียวนะ เท่าไหร่นะ
499 ครับ
469
ซื้อผู้ผิดด้วยนะคะอันนี้คือโชว์ที่เราจะ โชว์คือ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้เป็น
ยาก
Welcome Party
เพลงด้วย
เซอร์ไพรส์มีเพลง ใหม่
โดยเฉพาะเพลงเปิดเนี่ยเพลง
ใช่
ที่ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ครับ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
ไปให้ไปรอบไปนี่เป็นรอบwelcome party เป็น welcome party
Welcome Party เป็น Welcome Party ที่เราจัดแบบเป็นร้านนี่นะ ร้านแบบนั่งชิล
ใช่แล้วก็ไปแบบบรรยากาศแบบใหม่แบบสับ สับ
อ้าวพี่ฉันไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ไปครับ
ที่อยู่ทำงานที่กรุงเทพเพราะเดี๋ยวต้องไปรอดูแล MGI ฉันต้องไปอินโดนีเซีย อะไรเจมส์ เร็วมาพิมพ์469ทุกคน นะถ้าเกิดไม่พิมพ์จะให้ดู คนถือเองคนถือแทนนะ
อ๋อพี่ชามาแล้วครับนี่พี่ชาลอตอยู่นี่ นะพี่ชาลอต
คุยกับเจ้าจิ๋วหน่อยเร็วเจ้าจิ๋วเป็นไงบ้างตื่นเต้นเปล่าไปฟิลิปปินส์
ครั้งแรกไหมไปฟิลิปปินส์
ฝากซื้อมะม่วงด้วยนะจ๊ะ
นี่คือครั้งแรกเลย
ซื้อมะม่วงฝากหน่อยนะ มีมะม่วงเขาดังที่ฟิลิปปินส์อ่ะใช่ซื้อมาฝากพี่ด้วย
แล้วก็ พี่แชมป์ก็ชอบกินไก่ไก่อะไรไม่รู้อะ
จอลลี่บี
ไก่จารีบี
จอลลี่บีอร่อยเหมือนที่เราไปที่เวียดนามแล้วสั่งจอลลี่บีมากินกับไก่ทอด
ใช่ไก่จารีบี
อร่อย
ใช่
เธอไปอยู่ไหนมาจิ ต้องไปฟิลิปปินส์จอลลี่บีแล้วก็ซื้อมะม่วงฝากด้วย จะฝากซื้อจอลลี่บีก็กลัวจะแบบว่าเดี๋ยวไก่จะเหี่ยวไปก่อน กว่าจะถึง
เออ จารีบีคือไก่ของ เหมือนใช่ไก่ KFC บ้านเราใช่
ที่ทางค่ะ ให้เป็นเรื่องของบริษัทบอกว่า ตอนนี้ไม่ต้องอะไรเลย
ได้
วันนี้พี่ฟ้าไม่ได้กินข้าวผัด
พอถึงได้เลยเขาก็นั่ง
กินข้าวผัด ไม่ใช่ข้าวผัดไข่ ผัดอะไรนะพี่มีนาบอกผัดสัว
เขาก็ไปตู้เล่นเล่นดูหน่อย เล่นดิ
อยากไปยืนเชียร์ จ้างแบบปีที่แล้ว
วิ่งไหมล่ะ
อยากจ้างแบบปีที่แล้วเหมือนกัน
อยากให้มีเตะบอลนะพี่แชมป์
ได้
ฟุตซอลเล่น5 คนเองนะ top 10ก็แบ่งทีมไง
จะมีแกนเจอด้วยลูก
ทีมละ 5ก็อินเตอร์แข่งเลย
ปีที่แล้วสีแดงไม่เน้นเข้ารอบนะเน้นเข้าร่วม
ฉันเล่นในนี้ดีกว่าเล่นแชร์บอลดีกว่าแล้วก็แบ่ง
โอเคใครที่
อู้
ทีม
ดูไลฟ์ที่ปีที่แล้วอยู่สีแดงบ้าง
แชร์บอลนี่แบบว่ามือจะตบจมูกกันไหมอะ
สีแดงโจ๊กเกอร์ ปีที่แล้วได้มาป่ะ
ไม่ได้มาครับที่ทำมีกี่สีอ่ะ
ปีนี้มาเป็นโจ๊กอะไร
สีแดงไม่เน้นเข้ารอบเน้นเข้าร่วมเพราะว่าไม่ได้เลย
เออ
นอกจากกองเชียร์
เดี๋ยวปีนี้มีวิ่งนะจ๊ะเป็น night run night run ก็คือปิดไฟ night ทันที
แล้วก็วิ่งแล้วก็ชนกันทีนี้
แล้วก็วิ่ง รายละเอียดรอติดตามแต่ตอนนี้นะครับ กลุ่มปิดพิมพ์ก่อน499แล้วทุกคนน้ำตาไหลแล้วเนี่ยพี่ฟ้ากำลังรอส่งพี่ฟ้าไปฟิลิปปินส์เนี่ย
รู้เถอะให้ดู เพราะว่าหลายๆคนก็ request มาว่าอยากให้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนโชว์แล้วก็ทำให้หมดเลยเพราะลิขสิทธิ์เพลงก็ค่อนข้างที่จะ แรงมากๆซึ่งเราก็ ยอมจ่ายก็อยากให้ดูเพราะว่าไม่อยากให้เข้ามาดูเพราะว่าโชว์เปิดก็คุ้มแล้ว
เก่งเท่
จะบอกว่าใครพลาดโชว์เปิดคือพลาด
ว่า
พลาดจริงๆ
แค่บอกเก่งเท่ในที่ตัวมึงเก่ง งงเลยใช่
โชว์เปิดก็คุ้มคลาสแสดงคุ้มคลาสชาลอตก็คุ้มแล้วก็ชาลอตมีโซโล่
เต้น
เต้นเดี่ยวด้วยใครอยากเห็น
อืม
หนูโซโล่อะไรใช่ไหม
โซโล่ถอดชุดเร็ว
ถ้า
แล้วก็สามคนก็เปลี่ยนเพลงเลย
แล้วจิ๋ว
ใช่เซต
เปลี่ยนเพลงหมดเลย
สามคนก็จะมีความเพลงทันสมัยมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทันสมัยแบบจ๋ามากแต่ว่าจะเป็นแนวที่แบบทุกคนร้องได้
เอ๊ะ
เด็กขึ้น
อืม
เอ๊ะ
เด็กกว่าเซตเดิม
เอ๊ะกลุ่มปิดก่อน
ถึงจะได้ถึงจะ
ไม่ให้ปุ๊บ
ถึงได้ถ่าย
ได้ดู
เร็วๆ499มาคนจ๋า เอามาทุกคนเร็วมาพิมพ์มายังจ้า499
อ๋อแล้วก็ถามหาชาล็อตเนี่ยชาล็อต
ตอนนี้น้องจัดกระเป๋าอยู่นะทุกคน จิวไปไหน
สวัสดีครับ
ถ้ามาแบบนี้โหลดนะ
จะไปพรุ่งนี้499นะจ๊ะ499นะจ๊ะ ชาซื้อมะม่วงมาฝากด้วยนะ หลังจากที่พลาดเงินหมื่นเมื่อวานฉันก็เลยต้องผูมะม่วง เป็นกำลังใจให้ด้วยพร้อมกับ นะครับเอฟกลุ่มปิดมาด้วยนะจ๊ะทุกคน
499ใช่ไหม
ใช่ 9
499ครับ
499จ้า
มาเฮาโกกายโย
เพราะว่าเปลี่ยนเพลงหมดเลย
มาเฮากีตา
แล้วก็เป็นโชว์ที่ทุกคนอยากเห็นนะคะที่อาจจะต้องเห็นกันเยอะๆ The fans, you guys can buy tickets to the Philippines นะ The show will be new, like everything, costume, makeup, song, dance, everything will be new, and it's gonna be very exciting for us and also for you guys too. So you guys gonna see us at Miss Grand live at Miss Grand.
7 โอเค
ให้พี่เจมถ่ายดีกว่าหน้าสวยกว่า ใช่เจมถ่ายสวย ทุกคนมาเร็วจ้า499นะจ้าตอนนี้รอส่งน้องเช็คอินแล้วก็เดี๋ยวน้องๆจะไปในเล้าไปทานข้าวเพราะว่าหิวข้าวใช่ไหม หิวเนาะ ให้แม่นางนั่งพักก่อน
ขอบคุณเครื่องละครับ ไม่ร้อนหนูกลัวหนาว หนูเลยใส่ตัวนี้ <laughs> จะยุบไหมอ่ะ
ไหนมาริโอกระโดดดิกระโดด กระโดดดึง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  เออ เอาพี่เจมส์
ไปไหมอ่ะ
ฮะ
พี่จะได้บินพร้อมกันไหม
ใคร อะไรมีพร้อมกันครับ
อ๋อจะถ่ายรูปให้ด้วย
ได้
หันแค่ตรงนี้แหละไม่ต้องซีเรียส
แถวนี้เนาะเข้าเก็บ
นี่หัน
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ถ่ายตรงนี้เลยหันมากัน
มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้มา
ที่สามารถแชร์ความนี้ได้
โอเคนะครับ โอเคข้างในสวยกว่า <laughs> ไม่ได้เลยครับแสงมันย้อนแสงข้างหลัง
อุ้ยโทรศัพท์ไม่ได้เช็ค
ขอดูรูปหน่อย
ยาวอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
499จ้ะทุกคน
ไหนบอ
เดี๋ยว ลื่นปรึ๊ด
ว่าอะไร พูดไม่ทันขาดคำ
อ่ะ
ว่าแล้วเชียว
ไม่ทันขาดได้ยิน
ไม่ทันขาดคำ
ระวังหงายนะ
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เล่นแล้ว
หลังโดดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่กระเป๋าจะหักมันเน่าจะหัก แล้วเพลง มันเน่าใช้มันเน่าหรือเต้นคน นั่นน่ะ มีบอกว่าแชมป์กินเยอะก็เลยไม่เอาไปใช่เปลือง3 499
499ครับ499
Welcome Party
ครับปาร์ตี้แล้วก็
ปาร์ตี้เนาะ
เพลงก็ใหม่ มีครับผมสวยเลย
อามาเดี๋ยวน้องๆจะเข้าไปข้างในแล้วนะทุกคนมีอะไรอยากฝากคนดูไหม
ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้เรากับคนก้าวของความการเขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จแล้วก็มีคอนเสิร์ตของสามคนที่ฟิลิปปินส์ทั้งโชว์ทั้งชุดทั้งเพลงก็ตาม request เลยค่ะไปเลยนะคะใครที่ไปเชียร์พวกเราไม่ได้นะคะก็มาติดตามแล้วก็เข้ามาดูในฟิลิปปินส์ได้นะคะ
ฝากครับฝากหน่อยสุดท้ายละ
499นะคะใครยังไม่ F รีบ F เลยเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบอกเลยว่าพี่ฟ้ามีเพลงเยอะมากชุดก็ตัดใหม่นะคะชุดก็ดูใหม่ใหม่มากเลยนะคะรีบ F นะฝากทุกคนด้วยนะคะ
ลุกไม่ไหวเลยนะเมื่อกี้มันเน่ามันชา
ครับฝากชาล็อต สุดท้ายนะครับ
แฟนคนในนะ
อยากให้เขาดู ขอบคุณทุกคนนะเดี๋ยวรอดูรับชมในกลุ่มปิดนะคะกลุ่มปิดเราไปเจอกัน บ๊ายบายนะ โอนให้แล้วค่ะ
โอเค
นั่นเหรอ